แผงไฟโซล่าเซลล์ MODI นั่นเองเพื่อนๆเป็นแบบกลมนะก็สามารถที่จะไปติดตั้งแถวบ้านเรานะครับเป็นโซล่าเซลล์ไฟทางเดินนะครับเห็นไหมติด 1 2 3 4 5 ตัวแสงไฟกระพริบคือการชาร์จแบตเตอรี่เพื่อนๆก็คือใช้ในส่วนของดวงอาทิตย์ครับหรือว่าแสงอาทิตย์นั่นเองที่ส่งแสงออกมานะครับผมแล้วก็เข้ามาที่แสงไฟโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับก็ชาร์จเข้าไปนะครับผมแล้วก็อยู่ได้ทั้งคืนเลยเพื่อนพอตอนคืนปุ๊บเนี่ยติด auto นะครับเพื่อนนี่เลยเพื่อนๆเวลากลางคืนนะครับจะใสแจ๋วแบบนี้เลยนะครับเอาไว้ทางเดินต่างๆนะครับเห็นไหมตามสนามหญ้าของเรานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณที่ ในส่วนของตัวไฟ MODI ตัวนี้ครับเนี่ยเราเวนอย่างนี้เลยนะครับยิ่งตอนมืดๆนะตอนคืนนะครับสว่างใสเลยนะครับใครที่สนใจนะตัวไฟโซล่าเซลล์ MODI นะครับเป็นแบบกลมนะครับผมติดทางเดินหรือว่าเป็นแบบธรรมดานะครับก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ